สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อูอีกแล้วนะคะ ก็แน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องอูมาแนะนำนะคะ รถรุ่น Xpander ปี 2022 นั่นเองค่ะ และมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็สวยๆ มาแนะนำลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวน้องอูพาไปชมเลยนะคะ ว่าน้องอูจะมาแนะนำเป็นอะไรนะคะ ไปกันเลย ค่ะ ก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะคะ นอกจากว่าเราอยากเสริมสวยน้อง Xpander รุ่นนี้นี่เองค่ะ ปี 2022 นะคะ ซึ่ง Xpander รุ่นนี้นะคะ อย่างที่ลูกค้าทุกๆท่านได้ทราบนะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งชุดแต่งของเราก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้น้องอูจะมาแนะนำนะคะ เป็นชุดแต่งนี่เลยค่ะ สเกิร์ตเท่ๆสวยๆนี่เองค่ะ สเกิร์ตรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น NEXTER นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมาใหม่เลยนะคะ ดูสวยงามดูสปอร์ตมากเลยค่ะ เดี๋ยวอูจะให้ดูจากด้านหน้าก่อนเลยละกันนะคะ ชุดแต่งรุ่น NEXTER นี้นะคะ ที่น้องอูแนะนำค่ะ ก็ของเราเนี่ยชายกันชนด้านหน้านะคะ จะตกแต่งแบบนี้เลยค่ะ ดูสวยงามดูสปอร์ตมากเลยนะคะ เดี๋ยวอูให้ดูด้านข้างนะคะตากล้องมาด้านข้างเลยค่ะ อูอยากแนะนำนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะคะมาด้วยนะคะทำให้ดูสวยงามดูมีมิติมากขึ้นนะคะ สเกิร์ตรุ่นนี้น้องอูบอกก่อนว่า นี่เลยจะมีแถบสีแดงๆมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มเส้นสายให้ดูสวยงามมากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าด้านข้างจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ สเกิร์ตของเรานะคะ ตกแต่งมาแบบใส่แล้วดูเต็มนะคะ ดูสวยงามดูเท่มากเลยค่ะ ของเราก็จะเป็นสีตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดสีดำนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีแดงมาให้ด้วยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับสเกิร์ตชุดแต่งนะคะ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ของเราก็จะเน้นในส่วนของชุดแต่งนี่เลยค่ะ เป็นของ NEXTER นะคะ และด้านหลังนะคะ เดี๋ยวน้องอู๋พามาดู สเกิร์ตด้านหลังนี่เลยบอกก่อนว่าของเราตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ ก็จะมีนี่สีดำนะคะ แล้วก็ตัดขอบแดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะโลโก้ NEXTER นะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และสเกิร์ตรุ่นนี้มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ ซ้ายและขวานะคะทำให้รถดูมีมิติ แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะไม่นำเสนอไม่ได้เลยนะคะ บอกก่อนว่ารุ่นก่อนหน้านี้ยังไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เรามีติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ติดตั้งแล้วมันจะดูเข้ากับสเกิร์ตเลยนะคะ แล้วก็ของเขาแบบงานดีจริงๆเลยนะคะ บอกก่อนน้องอู๋ confirm เลยค่ะว่าสปอยเลอร์ด้านหลังชุดแต่งเข้ากันมากๆนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้น้องอู๋พามาดูสเกิร์ตชุดแต่งรุ่น NEXTER นะคะที่น้องอู๋อยากแนะนำลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะบอกก่อนว่าชุดแต่งรุ่นนี้ไม่ติดตั้งไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าชุดแต่งเขางานดีจริงๆค่ะแล้วก็ดูสวยงามมากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากได้ชุดแต่งเท่ๆสวยๆแบบนี้นะคะติดต่อเพจที่เราแปะไว้ให้นะคะตามลิงก์ได้เลยค่ะหรือว่าติดต่อเบอร์ 0984455935 ได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตามอยู่นะคะน้องอู๋ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะเป็นชุดแต่งแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้น้องอู๋ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ